แล้วนะ ฉันไม่รอนายแล้วนะ ฉันไม่รอนายแล้วนะ
ไม่รอก็วิ่งตามนั่นนะ <laughs> เอาขึ้นให้น้องขึ้น ให้น้องขึ้นด้วยอ่าซ้อนเลยค่ะ ไม่สลับกันขับบ้างล่ะ
แล้วมีคน
โอ้ยอันนี้ก็อื้อหือหือ
<laughs> อันนี้กระโดดไปโดดมา
เป็นเด็กเนอะโตแล้วนะเหยียบข้ามไปข้ามมาอยู่
ว้า
จอดรถแล้วไปแล้ว
ฮะ
ไป
รอบเดียวเองเหรอ
ก็ไปแล้วอีก
เอออีกรอบนึงสิฮะน้องน้องซ้อน อ้ายเอาหมุนดีๆหมุนดีๆระวังคนซ้อนตกด้วย
ไป
บายบายบายบา
ทำไมมันหนักจัง
ย เฮ้ยช่วงออกตัวมันหนืดหน่อยลูกอ่ะระวังขาน้องเออ
เหนื่อยมาก สืบ โอ้ ถึงแล้ว
ระวังขาคนขับด้วยลูก
โรงเรียน
เอ้ยระวังขาคนซ้อนด้วยค่ะ
โรงเรียนอยู่นู่นเหรอ
คนขับระวังขาคนซ้อนด้วยค่ะ
อุ้ยโรงเรียนอยู่นู่นเปิดเนี่ย
เออ
และเพื่อแสดงความจริงใจของผม ไข่มุกจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถึงแล้ว
อ่าโอเคอ้าวลงค่ะโอ้โห
บ๊ายบาย จะตามมานะอย่า
<laughs>
มามี่มามี่มาแล้วนะอย่าค่ะ
คนร้ายได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
แม่มาแล้วนะ มาแล้ว
ระวังขาน้องด้วยนะคะถอยหลังอ่ะเออ